ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชมรถขุดเล่นเจตสกีนะ เล่นสไลเดอร์นะพี่น้องนะ นี่อาจารย์หนึ่งดูอาจารย์หนึ่งทำไรนะครับ <laughs> ฝนตกครับ ดินก็ ลื่นนะพี่น้อง ก็จะขึ้นลงยากหน่อยนะครับ นี่ ตักดิน ชนตูดครับจานหนึ่งชนตูด นี่ ครับ เดี๋ยวแกจะลงมาเอาโคลนข้างล่างตรงนี้นะครับ เจ้า ซันวัต SWE 210E นะครับ เป็นรถขุดจากเมืองจีนนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ บรรยากาศก็ ครึ้มมากครับฝนตกนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะพี่น้องนะ เพราะผมก็อยู่ข้างล่างนะครับอยู่กลางน้ำเลยนะพี่น้องนะ ก็ ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะ ถึงการทำงานของเจ้าซันวาดนะครับ เป็นรถขุดขนาด 21 ตันนะครับ ตัวนี้จะใช้เครื่อง Isuzu นะครับ 6 สูบเทอร์โบนะครับ Direct Injection นะครับ ดูการทำงานของอาจารย์หนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ ขุดทำทางลงก่อนนะครับ นี่ปาดโคลนปาดไรออกนะครับ เพื่อทำที่ยืนรถนะครับ ทำที่ยืนรถหรือว่าทำที่ ขึ้นลงนะ เพื่อความสะดวก ขึ้นง่ายลงง่ายนะครับ ดินข้างล่างก็จะเป็นเลนนะครับเป็นโคลนนะครับ แกก็จะลงมาเอาโคลนข้างล่างตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าน้องก็โทรมาครับ บอกว่าให้มาถ่ายรถจมครับ แต่ไม่มีเวลาไปนะพี่น้องนะ ก็ หลายๆคน ยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ไปถ่ายอยู่นะครับ เสี่ยวุฒิครับดัมซิ่งดินด่วนก็ไปนะครับ โอ้หลายคนครับไปหลายคนครับเมื่อเช้าน้องก็โทรมาครับว่าทำไมไม่มาถ่าย คือเป็นรถทีมงานแหละครับ เป็นรถพี่แถวแถวบ้านครับ ไปจมอยู่ที่บ้านเกาะนะครับตำบลตะเปียงเตียนะครับ บ้านโคกเกาะตำบลตะเปียงเตียนะครับ ตอนนี้ก็มีรถขุดไปช่วยแล้วครับ2 คันครับ อีสานใต้ดำแต่งก็ไปนะครับ ไปช่วยนะครับ เอา ลงมาเริ่มเข้ามาใกล้แล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวแกจะทำการดึงโคลนขึ้นไปนะครับ ต้องทอย3โตนะครับ ต้องทอยโคลนขึ้นไปประมาณ3โต4โตนะครับ มารอดูรอชมนะครับ ว่า ตอนขึ้นจะ ง่ายหรือยากนะครับ ถ้าแกโยนโคลนเต็มหลุมนั้นนะครับ แกก็จะขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกจะไป โยนโคลนจากหลุมนั้นขึ้นไปอีกหลุมหนึ่งนะครับ แล้วก็โยนโคลนอีก หลุมหนึ่ง ขึ้นไปอีกฝั่งนู้นนะครับ ข้ามทางไปอีกหลุมหนึ่งนะครับ โอ้หลายหลุมครับ นี่เริ่มจ้วงแล้วครับ จ้วงโคลนแล้วครับ ก็ อยู่ไม่เยอะนะครับ เมื่อวานผมก็เป็นคนที่ยืนอยู่ข้างบนตรงนั้นนะครับ แต่วันนี้ขอเปลี่ยนนะครับ <laughs> เขาเปลี่ยนลงมาอยู่ข้างล่างบ้างนะพี่น้องนะ อยู่ข้างบนมันรู้สึกหวาดเสียวยังไงไม่รู้ครับผมกลัวความสูงนะพี่น้องนะ <laughs> กลัวความสูงครับก็เลย ให้ จานหนึ่งขึ้นไปแทนนะครับ ส่วนผมก็ลงมาอยู่ข้างล่างบ้างนะครับ มารอมาดันโคลนให้จานหนึ่งนะครับ ให้แก ดึงโคลนขึ้นไปนะครับ เฟรมแกก็จะยาวนะครับ ก็น่าจะยืนได้สบายนะพี่น้องนะ อีก 5-6 รอบน่าจะหมดนะครับโคลน อีก 5-6 อีก 4-5 รอบน่าจะหมดครับ เพราะว่ารอบหนึ่งก็ไปได้เยอะอยู่นะครับได้เยอะพอสมควรนะครับ ตักโคลนนี่มันจะลำบากหน่อยนะครับไม่เหมือนตักดินแข็งนะพี่น้อง ถ้าตักดินแข็งนี่จะอุ้มได้นะครับตักโคลนก็ มันอุ้มไม่ได้นะครับ มันก็จะไหลออกหมดนะครับ เราต้องทำที่สต็อกโคลนด้วยนะครับ นี่แกก็จะขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปยืนรอ ยืน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ข้างบนตรงนั้นนะครับแล้วก็โยน โคลนขึ้นไปอีกหลุมหนึ่งนะครับ นี่เป็นการทอยโคลนนะครับ ถ้ารถหลายคันมันก็ง่ายนะพี่น้อง ถ้ารถ หลายคันมันก็จะได้โยนต่อกันไปนะครับอันนี้รถ ทอยคันเดียวนะครับ ส่วนรถข้างล่างก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายนะครับ รถข้างล่างก็แค่ ช่วยดันโคลนไปให้ใกล้ครับ ถ้ากับทำงานคันเดียวนะพี่น้องนะอู้ลื่นครับดูครับ ฟรีล้อนะครับ ลื่นครับ แกจะยืนอยู่ประมาณแถวนั้นแหละครับ แล้วแกก็จะโยนขึ้นไปอีกหลุมหนึ่งนะ นี่ครับ โยนจากหลุมที่แกโยนไปเมื่อกี้นะครับ โยนขึ้นไปฝั่งนู้นนะครับ ปัญหาก็คือว่าฝนตกนะพี่น้องฝนตกครับทำงานก็จะลำบากหน่อยนะครับ พายุก็เข้ามาหลายวันแล้วครับ มันก็อันตรายอยู่นะครับเพราะว่าขึ้นลงที่ชันนะครับพี่น้อง ขึ้นลงที่ชันๆนี่ถนนลื่นนี่ ทางขึ้นลงนี่ลื่นนี่อันตรายครับ นี่ครับ โยนจาก หลุมหนึ่งไปหลุมหนึ่งครับ เดี๋ยวแกก็ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนโน่นอีกนะครับ เพื่อ โยน โคลนจากหลุมนั้นไปอีกหลุม ฝั่งนู้นนะครับข้ามทางไปฝั่งนู้นนะครับ อุ้มดินอุ้มโคลนได้เยอะครับคันนี้ เพราะว่าบุ้งกีเขาจะลึกนะครับ สามารถอุ้มโคลนได้เยอะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับฝนจะตกนะครับ ไม่ใช่จะตกครับตกแล้วครับ ตกรินๆนะครับ โคลนก็ไหลนะครับทำทางให้โคลนไหลก่อนนะครับ ทำงานหน้าฝนครับต้องทำใจครับ เรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่ห้ามกันไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็จะถึงช่วงเกี่ยวข้าวแล้วนะครับใกล้ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับแต่ฝนก็ยังไม่ ตกไม่หยุดนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ข้าวก็มีเหลืองบ้างแล้วนะครับก็มี ข้าวเหลืองเป็น บางเจ้าแล้วนะครับแต่ว่า ฝนตกแบบนี้ก็น่าจะ ลำบากพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ ข้าวสุกแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มแช่น้ำไปบ้างแล้วนะครับ เมื่อคืนก็ลมแรงมาก น่าจะล้มไปพอสมควรนะครับ มาชมกันต่อครับสำหรับ เจ้าซันวาร์ดครับ SWE 210E นะครับดูความไวของเขานะพี่น้องนะ ดูการทำงานแบบเต็มๆนะครับ ก็ ถือว่าไม่ช้าเท่าไหร่นะครับความไวก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแม็คโคซิ่งด้วยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ